มีคังคกตัวหนึ่งอันนอนหมอบอยู่ใต้ต้นซุงนะก็มีเสือเดินผ่านมาเจอเสือก็เลยถามว่าทำอะไรอยู่หรือคังคกคังคกก็เลยบอกว่าอากาศแบบนี้เลยออกกำลังกายมาแบกซุงเล่น <S <S ถ้าแน่จริงนี่กระโดดข้ามแม่น้ำแข่งกันไหมโอเคเลยเสือกับคังคกกระโดดข้ามแม่น้ำแข่งกันพอเสือกระโดดปุ๊บคังคกก็งับหางเสือ แล้วก็เหวียงคังคอกไปตกฝั่งนู้นเสือว่ายน้ำข้ามฝั่งไปเจอคังคอกถึงก่อนแล้วอ้าวแต่ไปตกบนโขดหินอ้าวเออนอนเลือดเต็มปากไอ้เสือขึ้นมาเห็นคังคอกก็ตกใจว่าเอ้าแกมาถึงเมื่อเมื่อไหร่เนี่ยเออคังคอกก็เลยตอบเสือไปว่านี่ฉันมานั่งกินแพะรอตั้งสองตัวแล้วแกเพิ่งมาเลยไอ้เสือโอ้โหอเขาเลือดทาปากเเลือดท้าปากแล้วใครต่อเอ้ยเสือบอกแกไป็นคังคอกจะมากินแพะได้ไง ออทบบั้งคบป่ะเดี๋ยวว่าจะแพ้ลยเดี๋ยวจะเสือให้ดูเ,เสือตกใจวิ่งหนีหนีก็ไปเจอกับลิงไปเล่าให้ลิงฟังลิงบอกแกโดนทั้งคบหลอกและเจอเสือเออเดี๋ยวไปได้วยกันเสือเหยียบมาหลอกฉันไปนาฉันกลัว <ๆ S 2> ก็เลยตบจูงกันได้เอาหางมาติดกันลิงก็นั่งมาบนหลังเสือกลับมาที่ทั้งคบทั้งคบก็ยังอยู่ที่เก่าเพราะจุบไปไหนไม่ได้<คร>เออะ พอเห็นเสือกับลิงมาด้วยการคังคอกก็รู้เลยว่าลิงต้องบอกความจริงกับเสือ,อคังคอกก็เลยชิงทักซะก,ก่อนทักว่าไงไอ้ลิงพอ่อแกติดพน,นันฉันแพะสิบตัวนี่หลอกเสือไม่ใช่กินตัวเดียวเหรอเสือมันหนีเนยตกใจคนหนีลิงหล่นไปวิ่งหนีไปก็ลากลิงไปด้วยหัวลิงมุบบ่งาบากาไต้นไม้มาไปมา ฟาดจนหัวลิงหลุดพ่อพอเสือหนีไปไกลพอสมควรก็เลยหันมาดูตใกใจเห็นลิงไม่มีหัวก็เลยอุทานนี่วิ่งไวขนาดนี้มันยังเอาหัวลิงไปกินได้เอาหัวลิงไปกินได้หไหนไ